ถ้าผมมีเวลาแค่ สอง เดือนในการลดเปอร์เซ็นต์ไขมันให้เยอะที่สุด ลดพุงหมาน้อย ตัด beer belly ทิ้งไป แล้วก็สร้างมวลกล้ามเนื้อให้เยอะที่สุด นี่คือ ห้า อย่างที่ผมจะทำทุกวันเพื่อที่จะสร้างร่างกายที่ lean และแข็งแรงที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ ข้อ หนึ่ง ก็คือการนับแคลอรี่ของทุกอย่างที่เรากลืนเข้าไปในร่างกาย เราจะได้มั่นใจได้ว่าปริมาณพลังงานที่เราได้จากอาหารเนี่ยมันน้อยกว่าปริมาณพลังงานที่เราใช้ใน หนึ่ง วัน ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราเข้าสู่สภาพของพลังงานติดลบ และบังคับให้ร่างกายเราดึงไขมันสะสมมาใช้ทำให้ beer belly พุงหมาน้อยกับเปอร์เซ็นต์ไขมันเราลดลงครับ ข้อที่ สอง ก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio อย่างน้อย สี่ ครั้งต่ออาทิตย์ครั้งละชั่วโมง โดยที่ในแต่ละครั้งเนี่ยเราอยากจะให้อัตราการเต้นหัวใจเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งส่วนตัวผมผมก็จะทำ cardio ด้วยการเดินบนลู่วิ่งแบบชันที่สุดด้วยความเร็ว สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า และเหตุผลที่ผมชอบการออกกำลังกาย cardio แบบโซนสองเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตอนออกเสร็จแล้วมันไม่ได้ทำให้ผมโหยน้ำตาล หรือว่าอยากกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเมื่อเทียบกับการออกกำลังกายแบบ HIIT ข้อที่ สาม ก็คือการยก weight เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออย่างน้อยอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วัน เพราะการสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ไขมันเราลดลงด้วยเหมือนกัน ข้อที่ สี่ ก็คือการนอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เพราะการที่เรานอนน้อยกว่านั้นจะทำให้ร่างกายเราเหนื่อย พอร่างกายเราเหนื่อยสมองเราก็จะสั่งให้เราไปหาอะไรกิน ร่างกายเราจะได้ตื่นตัวทำให้เราคุมจำนวนแคลอรี่ยากขึ้นใน หนึ่ง วัน และข้อสุดท้ายคือการชั่งน้ำหนักทุกเช้าหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำและก่อนกินน้ำเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเมื่อวานเนี่ยสุดท้ายแล้วมันทำให้น้ำหนักเราเพิ่มคงที่หรือว่าลดลง เราจะได้นำไปปรับใช้ดูว่าเรากะอาหารถูกต้องหรือยังเรากะปริมาณแคลอรี่ที่เรา burn จากการออกกำลังกายถูกต้องหรือยัง